สุดยอดครับดู อุ้ย ใหญ่มากอ่ะ โอ้ยตัวข้างหลังก็ไม่เก้ครับ สวิงดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะ FC ทุกท่านครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามากู้เบ็ดราวกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงล่าชะโดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัว นี่ มาแล้วนะครับนู่น ตัวแรกเราโอ้โหสีเขียวปึงเลย พี่ชงไหนขอคิม เดี๋ยวเลยนะครับดูสีโอ้โห สุดยอด สีสดมากนะครับตัวนี้ ก็ชะโดชุดนี้นะครับผมก็จะสะสมไปเรื่อยๆจนฟ้าจะได้หลายๆตัวแล้วก็จะให้คนมาเอาสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ สุดยอดแล้วนะครับแต้มแรกไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่าดูว่าวันนี้จะหมานขนาดไหน สายนี้มีลุ้นครับ โอ้ย
นี่เหลือครึ่งหนึ่ง
<laughs> โอ้ยนู่นนะนู่นอยู่ครบครับโอ้ยตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเอาครึ่งตัวก่อน <laughs> เหลืออยู่แค่นี้เองครับ <laughs> อุ้ยสามตัวสี่ตัวเรียงเลยเหรอ สี่ตัวเลยครับ
อุ๊ย ระวังค่ะ
มาแล้วครับ ตัวงามๆเลย ปลากดเหลือง นี่ครับ แล้วดูตัวนี้ครับ ไซส์โลแน่นอน นี่อ่ะ โอ้ย ตัวข้างหลังก็ไม่เก๊ครับ สวิงดีกว่า ความปลอดภัย หลุดไปโดนด่าอีก <laughs> นี่
โอ้โห
นี่พี่บิ๊กของแท้ครับ โอ้ย กำไม่หลอบอ่ะ โอ้โห ใหญ่จัดประหลัดบอกครับผม ตัวนี้น่าจะมีโลฝานะครับ เกือบเท่าปลาชะโดเลยอะ มา ตัวสุดท้าย สายนี้สายเดียวนะครับ สี่ตัวเลย เอ้ย สามตัวครึ่ง ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ โอ้ย มีลุ้น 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 เดี๋ยวอีกแล้วครับ น่าจะสองหรือเปล่า โอ้
อุ้ย สี
สองตัวครับ ชะโดหนึ่ง ปลากดหนึ่ง มาแล้วนะครับ ชะโดตัวที่สอง โอ้ ปลากดเหลือง มาแล้วนะครับ ตัวที่สอง ชะโดนี่
มีรอยด้วย
ไหน
นี่จ้ะ
รอยอะไร
รอยเนี่ย
รอยอะไร มาอีกแล้วครับ ปลากด นู่นนะนู่นถูกกัดแต่ไม่ติด ก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นปลาสร้อยนะครับ หรือที่บ้านผมก็เรียกกันว่าปลาซ่า บางคนก็เรียกว่าปลาขี้ขุมนะครับ เพราะเหยื่อแบบนี้จะได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากดหรือว่าปลาชะโดปลากายนะครับ จะกินทั้งหมดเลย สุดยอดแล้วครับดู <laughs> เดี๋ยวไปครับยังเหลืออีก 2-3 สายเดี๋ยวไปลุ้นกัน ครับมาดูสายนี่ดู เห็นตัวชัดเจนเลย แล้วนู่นอีกตัวนึงนะครับ สายนี้เป็นปลากด โอ้ ตัวนี้ต่างหาก นี่ครับผมสะสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ สองตัวครับสายนี้ อุ้ย อุ้ย เกือบ โอ้โห ขาวแงเลยครับ นี่อ่ะ โอ้โห ดู <laughs> สุดยอดครับดู อุ้ย ใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวขอปลดก่อนครับเดี๋ยวจะโชว์ สุดจัดประหลัดบอกครับผม
<laughs> พิสูจน์ก่อน
โอ้ใช้ได้อยู่แจ๋วอยู่ นี่เหรอ โอ้โหมาแล้วนะครับ <laughs> ยังครับยังไม่หมด กดไซส์สวยอีกแล้วครับ โอ้โหดูครับ
โอ้โห
โอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ ปลาอะไรเอ่ย <laughs> โอ้ปลาช่อน นี่ครับโอ้ย ปลาช่อน <laughs> เกือบน็อกแล้วนะครับ วันนี้มีเกือบครบเซตเลยนะครับดู โอ้โห 4 6 7 7ตัวครึ่ง ครับผมก็กู้เสร็จแล้วนะครับเบ็ดก็ผลงานวันนี้ได้มาชะโดมาแค่2ตัวนะครับที่เหลือก็เป็นปลากดแล้วก็นี่ตัวนี้ ไปโชว์หน่อย ไปโชว์ของใหญ่หน่อยครับ นี่อะ เจ๋วเลยนะครับโดน2ตัวนี่ถือว่าคุ้มเลย ครับผมก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรคลิปนี้ก็หมานๆครับผม